ช่องทางการรับชม สามารถรับชมผ่านทาง กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ช่อง เจ็ดสิบสาม และ หนึ่งหนึ่งเจ็ด กล่องรับสัญญาณดาวเทียมในกลุ่ม Big โฟร์ ช่อง เจ็ดสิบสอง รวมถึงกล่องรับสัญญาณดาวเทียม IPM ช่อง หนึ่งสองหก และ สองหนึ่งศูนย์ ใหม่ล่าสุดกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm-Z ช่อง เจ็ดสิบเอ็ด ติดตามข้อมูลและข่าวสารผ่านทางเพจ Facebook BaanBaan TV รับชมย้อนหลังผ่าน YouTube ช่อง BaanBaanTV เจ็ดสิบสาม Channel หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท BaanBaanTV เจ็ดสิบสาม ดอท คอม อัดแน่นทั้งสาระและบันเทิง ส่งตรงถึงบ้านคุณ รับชมพร้อมกันทุกวันได้แล้ววันนี้ BaanBaanTV ช่อง เจ็ดสิบสาม